สวัสดีครับ ช่องพ่อน้อง meaw ลำเพลิน show official สองลิงน้อยโตนน้ำตามๆ มาหันว่านี่ตายน้ำ มื้อนี้มาชมแล้วครับ บรรยากาศรอบๆ ของบ้านพ่อการ นี่ สองลิงน้อยว่าสิบ่มาเด้มื้อคืนนี่ เพิ่นคิดฮอดกันก็เลยบุมาเลย ไปชมบ้าน นี่ครับ ทำเล พุ่น สวยงามขนาดเลย <coughs>
เป็นตาอยู่บ่
นี่ครับ หน้าบ้าน อู้ แดดฮ้อนแฮง แดดฮ้อนแฮง
ไป บ่มีคนอยู่ได้นี่
โอ้โห
เนี่ย ปากกับลุงแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
มันหลง ดูดิ นี่ห้องนอนใช้ก่อนนอนแรก วางมาดูห้องนอน
อั
นนี้ห้องย้ายแล้วนอนอยู่
นี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำโต เปิดชมวิว คนไหนบอก เนี่ยเลยเสียงที่หน่อยนอนเลย ขอนอนนี่ ขอนอนเสีย
เออ ในรถมันดิ
ขนาด เอาลม ลม เออ ลมเขาดีดี ขนาด
เออ ลมเขาดีดี
เป็นบุญตากันเด้อ พ่อการได้เดี๋ยวมาเห็นอยู่นะ
ขอบ่ได้อยู่เด้ ขอเฮ็ดไว้สิพอปีแล้วมั้ง 4 กรกฎาคมขึ้นบ้านเลย
นี่ก็ห้องหนึ่ง
เป็นไงพี่
โอ้ เป็นอยู่
อันนี้ห้องนอนอ่ะ ย้ายแล้ว
นี่
อันนี้ก็เป็นห้องน้ำเด้
แต่ว่าอันนี้
กว้างไหม
กว้าง
นี่ห้องน้ำ เอา จะมานอนนี่มาได้ นี่ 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 นี่
มีลูกมีหลานห้อง
มีหมดเลย
นี่นอนอยู่มาแน่
โซเฟียหน่อยก็มี
พี่เตียงห้องเลย
โอ้ย ปาดโต ค้างคืนหมดตัวนี้ บุ้ย
ค้างคืน 350
350 บ่ 500 เด้อ
500 กับพวก
ห้ามมายุ่งนำเด้อ พวกอยู่ข้างใน ข้างนอกอะ ห้ามมายุ่งนำเด้อ
พวกนี้นอนข้างนอก
โอ้ย สิเปิดให้
โอ้ย ตลอดเลย
นี่ ลม มึกจับค่อยๆ หมู่เจ้าน่ะนอนนอกมื้อแลง
โอ้ย มันหนีบหน้าข่อย
เนี่ย ได้ห้องสมหวังนะ ห้องสมหวังนะเนี่ย
ห้องสมหวังกับพี่เนย พี่เนยชอบมาก
350
350 นะจ๊ะ
ค้างคืน
ค้างคืน สมหวังบอกว่า วันนี้ฉันจ่าย 500
ถึงกับสมัครเลยเมื่อกี้
จะอยู่ปะ กว้างอยู่ไหนอ่ะ
กว้างครับพ่อ
คุยกับใครเนี่ย
เนี่ย จะอยู่ดีมากเลย เปิดได้ป่ะแม่
เดี๋ยวเราจะเปิดแอร์นะ เรายังไม่ได้เปิดแอร์นานแล้ว
ปีใหม่
ฮะ มารอไอ้ ไอ้จะบอกบอสโจไง
มาฮอดมาถึงแล้วครับ
เอาเป็นแอดมินเนี่ยไม่ได้เป็นคือยางถ่ายคลิปหรือลงคลิปซื้อนะลงโซเชียลซื้อนะ
เปิดแอร์แล้วนะ
เอ็นโทรศัพท์มือนะ
เราต้องปิดอันนี้นะแหลม
เอ็นโทรศัพท์ซื้อนะ
การสิเบิดบ่หน่อยนี่เนาะ
ปิดประตูด้วย
โซฟา ทะลุของนอนเนาะ เป็นหวังแค่นั้นเนาะ คุณพี่นันมาเยี่ยมบ้านหน่อยนะพี่นัน นั่งเลยนั่งเลย นั่งเลย
มามันคนนี้มันจะหนัก
เวสเซ็ตสอง
2 ล้าน
รวมเฟอร์นิเจอร์
เอาเราได้ไปดูใส่เงินมาคิดว่าเราตัว
ห้องน้ำสองห้องนอนห้องหนึ่ง
วันนี้จะแบบตะลึงเลยใช่ไหม
ห้องจะเป็น
บ้านพ่อการครับมาฮอดแล้ว
อ่ะ
มาถึงแล้ว
ใช่
คนไม่ได้อยู่นะเพราะ
แต่ว่ามันต้องสีแดงกับหมดเลย
อาศัยเราใช่เอาใจ เอา วันที่ 24กลับบ้านก่อนกลับบ้านไปเลย
เพราะการ
เล่าเราเนาะ
เนี่ยแม่เสียแล้วแต่พ่อตอนนี้ก็ป่วย คุณยายเสีย
โอ้
คุณยายเสียจะเข้าปีที่ 5แล้ว อันนั้นล้างเก่าอยู่หัน
เรื่องออก
ที่พ่ออยู่ตอนนี้
ออกไม่ถามเลย
มันเย็นป่ะ
เริ่มทำงานแล้ว
คือมาหลังรับปั่นเพื่อดังเขาเดียวดังนะครับก็คือ
ผู้ใดเดี๋ยวนี้ผู้ใดปั่นใครเดี๋ยวนี้
แทนแทน
ปั่นใคร
แทนมาเป็นแบบนี้คอยทำหน้าที่ข่อยไหม
เอาบอลได้สั่น บอลเด็ก
บอลบอลมีวงหนึ่ง บอลวงหนึ่งอยากพี่อยากดีบอลวงหนึ่งนะแทนแบบวงสอง นับมาเป็นนับอะไรเนาะ มันนี่นะก็ยากเลย
ห้ามบอก
งาม ลงดีกว่า
ไม่ได้เป็นคนน้อยเร็ว
โอ้ย
ตั้งเก็บสวนเป็นยังไง
คือฮะ
ตั้งเก็บ
ก็ แล้วสิ
วิว
แหลกมากจกซ้าอีก จกซ้า
เอาถ้าไปถมดินน้ำบอล
ผมเหรอเนาะผมชอบกันเกือบ100รถไปได้นี่มันจะสูงนี่
ตะกี้อยู่พื้นหน้า
แม่จะเป็นหน้าให้ผมพบมันกะมันเป็นโน่นน้อยหนึ่งมันก็ท้องออกต้องออกย่ำแรกมันอย่างง่าม
เมียน พอตะเวนตกพอไปไม่ยักน้อยสิงามคักเลย
ได้กลับบ้านสวน
ดีไหมนี่ดีไหม
ดีไม่พอ ก็ยังเห็นมีส่วนหน้าหน่อยเลยแต่เงี้ยมันอะไรอยู่
เอ้ยโอ้ตอบไม่ออก
มาเมื่อมันยังไม่ขึ้น
โอ้นี่หลังครัวครับ หลังครัวออกมาแล้ว
จอดถ่าไง จอดหลงทางไง
บ่แม่นที่เป็นรถพ่อตกหลุมนั้นโชคแตกเลยที่เบิ่งทรง
มาขันมาเร็วบ่
เออมันเป็นคลื่นไหมตอนนั้นไหมนั่นเลยบ่กล้าแล่นเร็ว
แตกเลยบ่
ย่านแตกว่าข้างนึงดังตึกๆเลยแต่ว่าบ่ทันเบิ่งอยู่เดี๋ยวสิให้เขาเบิ่งให้อยู่
สูงมันดีอยู่รถสูงมันสูงมันเก๋งมันต่ำเนาะ
แม่นมันเป็นล้อต่ำ
สะพอถ่าโดนหรือไหม ตีไฟถ่ายันมาบ่พอยันมาหลงนะ
แต่ก็มีทางบ่มีทางแยกสามแยกตัวนั้นก็สิบ่หลงกับมันมาตามจังซี่มันมีทางแยกพร้อมนำกันมันจอดท่า
นั่นแล้วก็เลยจอดถ่าแล้ว
ลิงน้อยสองตัวนี่นั่งกินข้าวเดียนหงายเด้ครับบ่แม่นแดดเด้มันแดดหงายจักหน่อยอยู่ ม่วนดอกเล่นน้ำอยู่ ปลาตายสองตัวพอนะ
บ่
อืม สวัสดีครับเถอะวิว่าปลาตัวชื่อมันตาย
บอกว่าอย่าเฝ้าเล่นเดี๋ยวสิพาเล่นซ้ายใหญ่พุ่นน่ะลงไปลึกๆพุ่นน่ะ
พ่อการก็ไปพาไปเล่นน้ำโขงอยู่หั่นอยู่ใกล้นี่5-6 โล
แต่ว่าหันสิบ่ร้อน
เดี๋ยวสิพาไปแบบร้อยแหม
สวน บ้านนี่แม่ครัว
เอาขอให้นะเป็นแหม
ฝากคลิปไว้แค่นี้นะครับเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเอาไปฟังแต่ว่าตอนอยู่นี่บ่ค่อยมีสัญญาณปานใดมันอยู่ใน
เอาบ่จมเด้อข้างล่างถ้าลงไปข้างล่าง น้ำหนักมันหนี
สวัสดีครับ